ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับโอ้มันนี่คือล่มแถววะ จะเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาต่อนกเขาใหญ่นะครับผมในป่าภูเขานะฮะด้านนี้ สภาพหมายเป็นหมายป่านะครับผมสำหรับวันนี้เอาตัว เอาเจ้าสิบทิศนะครับผมมา เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เจ้าสิบทิศนะฮะหลิวตันนะทุกคน ก็มารอดูก่อนว่าจะ เป็นยังไงจะเล่นหรือเปล่านะครับผมสำหรับหมายป่าภูเขาอย่างนี้นะฮะ โอเคถ้าท่านใดเข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรารอลุ้นว่าเจ้าสิบทิศจะ ขันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมีตัวมาร่วมหรือเปล่าหรือว่าจะตกใจป่านะฮะเดี๋ยวรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นนกเลยนะฮะ มาทุกคนก็วันนี้เอาเป็นซานหักนะครับผมมาฝึกซ้อม ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมซานหักเข้าป่าภูเขานะฮะ มาฝึกซ้อมเจ้าสิบทิศนะครับสำหรับไม้ป่าภูเขา วันนี้อากาศเป็นลมๆนะทุกคน โอเคกล้องน่าจะเห็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยนะครับทุกคน ก็คงไม่ขึ้นสูงนะฮะขึ้นต่ำๆ โอเคทุกคนรอลุ้นรอติดตามครับ มาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ย้ายหมายมาดูนะครับ ย้ายมาใกล้ๆนกป่านะครับ มาดูว่าเจ้า สิบทิศจะเล่นหรือเปล่านะครับเล่นดีหรือเปล่านะครับ รอลุ้นรอติดตามครับผม